สวัสดีค่ะผู้ชม ค่ะจินตนาจะสรุปหวยลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชม เนาะค่ะ หลังจากที่บ่ได้เจอหน้าเจอตาจินตนาเนาะค่ะได้ยินแต่เสียงค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้ค่ะจินตนาจะ ลาวพัฒนาที่ออกไปเนาะค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้รู้สึกว่าหลุดเกือบทุกเซียนเลยค่ะ เนาะค่ะผิดคาดค่ะคุณผู้ชม ค่ะก็มีเขาอยู่สองเซียนค่ะคุณผู้ชมมาดามคำนวณแล้วก็ ของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เซียนสกลคนหนองหานเพิ่น เขางวดหลุดงวดค่ะคุณผู้ชม แล้วก็มีสองงวด สองงวดสามงวดก็มีค่ะคุณผู้ชมหลังๆมานี่ค่ะประมาณเดือนสองเดือนมาเนี่ยค่ะคุณผู้ชม แนวทางเพิ่นหลุดค่ะ จินตนาก็เลยถามเพิ่นค่ะเมื่อวานว่า เป็นจั่งใดน้อค่ะ ลงช่องจินตนาแล้วคือตัวเลขคือหลุดนะคะคุณผู้ชมจินตนาถามเพิ่นค่ะเพิ่นก็เลยว่าก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะจินตนาก็เลยว่า ถ้าหลุดแบบนี้นะ <laughs> จินตนาก็รู้สึกน้อยใจเนาะค่ะว่าตัวเลขแนวทางคือบ่เข้าเป็นนำจินตนาเองบ่บ่พาม่วนบ่พาซื่นจั่งซี้นะคะ หรือว่าบ่เห็นหน้าเห็นตาได้มาคุยกับคุณผู้ชมบ่จั่งซี้นะคะ พอดีเพิ่นก็เลยว่าบ่ดอกบ่ดอก พอหลังจากนั้นเพิ่นส่งมาเมื่อคืนค่ะคุณผู้ชม เพิ่นส่งเลขมาให้เพิ่นเลยว่าถ้าบ่เข้างวดนี้ สิเซาเฮ็ดว่าซั่นค่ะคุณผู้ชมเอา <laughs> จินตนาก็เลยจัดไปค่ะมื้อเช้าค่ะคุณผู้ชมเลยบอกว่าถ้าบ่เข้างวดนี้ จะเซาเฮ็ดว่าซั่นค่ะ บาทสุดท้ายค่ะคุณผู้ชมเข้าทั้งบนทั้งล่างค่ะโอ้ยมักคูเนาะ จังแม่นมักคู ค่ะตัวแนวทางลาวพัฒนาค่ะคุณผู้ชมของเซียนสกลคนหนองหานนะคะ ปกติของเพิ่นเดินดีนะค่ะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้ก็เดินดีมาตลอดจังซี่แหมค่ะแล้วก็รัฐบาลไทยของเพิ่นคือกันค่ะ พอรู้สึกว่าหลังๆมาตั้งแต่จินตนา ก็ได้ของเพิ่นมาเพิ่นก็เอาไปลงอีกช่องอื่นเนาะค่ะ ช่องอื่นน่ะเพิ่นให้แนวทางไปกับเขา พอลงช่องจินตนาคนละตัวกันค่ะคุณผู้ชม ลงวันที่ผิดจังซี่ไหมคะเหมือนกับมีอะไรขัดกันอยู่กับจินตนาค่ะคุณผู้ชม จะเว้าความเป็นมาให้ฟังค่ะ ก็คือเหมือนกับดวงจินตนาขัดหรือเปล่าเนาะค่ะก็เลย เฮ็ดให้ตัวเลขแนวทางหลุดสิแหมค่ะจินตนาก็คิดเนาะค่ะเนาะก็เกรงใจเพิ่นนะคะเพิ่นอุตส่าห์เฮ็ดให้มาเนาะค่ะอยากให้คุณผู้ชม สมหวังพองกันค่ะคุณผู้ชมทีนี้จินตนาก็เลยคิดค่ะคิดมากเลยนะคะบ่แล้วก็บ่ได้มีเวลามานั่งกับคุณผู้ชมค่ะ ถือกล้องย่างไปบรรยายไปจินตนาก็เอาแต่ภาพอื่นลงเนาะค่ะเนาะก็บ่เห็นหน้าตาของจินตนา นานแล้วค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ช่วงหลังๆมารู้สึกเครียดๆนะคะ มื้อนี้กินข้าวอิ่มคักค่ะคุณผู้ชม เว้าก็จะหายใจบ่อิ่ม <laughs> แนวทางค่ะ ลาวพัฒนาที่ออกมานะคะ มีสองเซียนเท่านั้นที่เข้าเนาะค่ะ นอกนั้นก็ของจินตนาเองก็เข้าแต่ตัววิ่งรูดค่ะ รูด 5 ค่ะคุณผู้ชม แต่บัดที่นี่มื้อวานเนี่ยค่ะ คุณผู้ชม จินตนากะว่านะคะ กะว่า ไปจ่ายค่างวดรถ เสร็จแล้วจะเอาไอ้บัตรคิวค่ะคุณผู้ชม ถือบัตรคิวเพิ่นมานำพร้อม ปกติบัตรคิวเขาก็จะหย่อนกล่องเนาะค่ะ จินตนาก็เลยเอามานำค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทุกครั้งที่ไปจ่ายงวดรถตรงกันกับวันหวยลาวพัฒนาออกนะคะ จินตนาก็มักจะมีโชคไหมคะคุณผู้ชม 056 เนาะค่ะ กลับกันเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาเบิ่งจั่งใด กล้องกลับทางค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวจะเอาให้เบิ่งทีหลังก็ได้ค่ะ เพราะว่าจินตนาใส่กล้องหน้าเนาะค่ะ ตอนนี้เนาะ บ่ได้ใส่กล้องหลังนะคะ ก็เลยกลายเป็นว่าเสียดายไหมคะคุณผู้ชม 056 056 เอากลับทางจั่งใด ดวงคนเฮาเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็เอาเป็นว่านะคะ แนวทางที่เข้าก็มีของมาดามกับของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ โอ้ย เพิ่นก็เปลี่ยนฉายาเพิ่นดูเนาะค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยเว้าบ่คล่องจ้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ แนวทางที่เพิ่นให้มานะคะ รัฐบาลไทยของเพิ่นก็เฉียดเข้าค่ะคุณผู้ชม แต่ก็ไม่เข้าจั่งซี้แหม เพิ่นก็เลยว่ามื้อนี้ศูนย์กันนะ ให้ศูนย์มาตัวเดียวโคโล เข้าซ้ำค่ะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ 0540 นะคะ เข้าทั้งบนทั้งล่างนะ ไปเบิ่งตัวเลขกันละค่ะคุณผู้ชม ที่เข้าจริงนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ คุณผู้ชม ของมาดามคำนวณค่ะ เข้าไปที่ 05 ตรงๆ ค่ะคุณผู้ชม 05 ตรงๆ เลยนะคะ ของงวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าค่ะคุณผู้ชม หลุดมาสองงวดเนาะค่ะ เหมือนกับจินตนาเลย ช่วงนี้หยุดยาวเลย 3 ค่ะ หลุดแต่ก็บ่หลุดอีหลีค่ะคุณผู้ชม ของจินตนาก็ยังมีแบบว่าไม่ตัดนะคะ สามตัวให้มาแต่ว่าไม่ตัดเป็นสองตัว แล้วก็ตัวเด่นตัวรูดค่ะ ตัวเด่นตัวรูดบ่หลุดค่ะคุณผู้ชม เพียงแต่ว่าเห็นมันออกตัวเดิมแล้วมันมีคู่อยู่บ่จับใส่นะคะคุณผู้ชม เอาสำหรับผู้เพิ่นรูดเพิ่นก็ได้เนาะค่ะเนาะ รูดเอาค่ะคุณผู้ชม แต่จินตนาไม่นิยมรูดเนาะค่ะ ก็เลยจับคู่ให้บ่ถูกเนาะค่ะ เอาค่ะ อันนี้เป็นของมาดามค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตามต่องวดหน้าค่ะคุณผู้ชม วันจันทร์ค่ะ วันจันทร์ที่จะถึงนะคะ โอ้ย แมวก็ได้ มากวน ค่ะ ของเซียนสกลคนหนองหานค่ะ เห็นบ่ค่ะคุณผู้ชม ถ้าบ่เข้าบ่ให้อีกค่ะ เพิ่นว่าคันบ่เข้าสิเซาเฮ็ดว่าซั่นค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นให้มาเนาะค่ะ จินตนาก็เลยเขียนให้เพิ่นว่าถ้าบ่เข้าก็สิบ่ให้อีกเนาะค่ะ ก็เลยเห็นจนได้ค่ะคุณผู้ชม 05 แล้วก็ 04 เข้าตรงๆ เลยค่ะ 05 04 เนาะค่ะ 0540 ผลออก แต่ตัวนี้ 04 น่ะเป็นตัวกลับค่ะ ให้ศูนย์มาตัวเดียว ศูนย์คักศูนย์แน่ค่ะคุณผู้ชม ศูนย์โคโลเลยค่ะ คุณผู้ชม บัตรคิวเสียดายให้ค่ะ ปกติจะไปจ่ายงวดรถได้บัตรคิวมาค่ะคุณผู้ชม มันก็จะมักมีดวงเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าดวง ดวงจริงๆ ค่ะคุณผู้ชม ดวงแท้ดวงว่า เอาตามต่อค่ะคุณผู้ชม จินตนาสิพาคุณผู้ชมปังอยู่ดอกค่ะคุณผู้ชม หลังจากเดือนนี้เนาะค่ะ สิงหา กันยา เดือนนี้แหละค่ะคุณผู้ชม เป็นเดือนที่จะเริ่มต้นปังนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมปังๆ กันแล้วกันค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาชมช่องจินตนา Channel ค่ะ จินตนากะเสนอแค่ตัวแนวทางที่เข้านะคะคุณผู้ชม ไอ้ส่วนที่ไม่เข้าเปรียบเทียบให้ดูก็คืองวดหน้าค่ะคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ลาวพัฒนาที่ผ่านออกไปแล้ว ดีใจนำสำหรับผู้ที่นำแนวทางไปลงทุนแล้วก็หมานกันเนาะค่ะเนาะ แต่ก็เสียใจกับผู้ที่ลงทุนแล้วไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม ก็ไม่เป็นไรค่ะ สู้ต่อ จินตนาก็คือกันค่ะคุณผู้ชม แทนที่จะได้เก็บเป็นค่าก๋วยเตี๋ยวเนาะ ก็บ่ได้ฮอดค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณผู้ชม เอา ทุกมื้อแม้แต่ครีมกันแดดก็บ่ได้ใช้ค่ะคุณผู้ชมเอ้ย เอามาลงทุนอันนี้หมดละ แต่ยังบ่ได้เกิดหยังขึ้นอยู่ค่ะ เนาะค่ะ ขอกำลังใจด้วยนะคะทุกคน ขอกำลังใจการกดไลค์กดแชร์ค่ะ กดติดตามนะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้กับจินตนาด้วยนะคะคุณผู้ชม จินตนาจะหาแนวทางดีๆ มาให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันตลอดตลอดไปค่ะคุณผู้ชม คลิปนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ